เดี๋ยวเราหยิบหยิบเผื่อไปให้พี่เม็ดแล้วเดี๋ยวเรารีบกลับ แล้วเราบอกว่าเราไม่ได้ซื้อให้พี่เม็ดนะโอเคไหม
Okay.
ให้พี่เม็ดร้องไห้เสียใจนะ
แล้วเราแอบแอบพ่อดัดไว้
แอบข้างไอ้ใช่เอาแจไว้ในรถ นี่พี่เม็ดออกมาแล้วพี่เม็ดออกมาแล้วทุกคน
อันนี้คือของหนู
อ่าพี่เม็ดไม่ได้ไปไม่ได้ซื้อมาให้นะเอาน้องเฌอเบ็ทแกะเลย น้องเฌอเบ็ทแกะเลย แกะสีไหนแกะสี แกะ แกะดูครับดูครับเรามาลุ้น เฌอเบ็ทเอาไม่ซื้อให้แล้วไม่พาไปแล้ว ดูครับทุกคนออมเล็ตอดกินอดกินอดกินอะไรน้องเฌอเบ็ท
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับน้องเฌอเบ็ท
ค่ะ
วันนี้เราอยู่กับช่อง Omelet Kids Club นะครับแล้วพี่ออมเล็ตไปไหนน้องเฌอเบ็ท
พี่ออมเล็ตเดินมาคนเดียว
พี่ออมเล็ตเดินมาคนเดียวใช่ไหมไม่ยอมมากับเราใช่ไหมคิดว่าพี่ออมเล็ตจะหลงไหม หลงทางแล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
มาเซเว่นค่ะ
มาเซเว่นมาซื้ออะไร
มาซื้อไอติมมาค่ะ
ซื้อไอติมกินงั้นมันเราเข้าไปกันเลยครับเดี๋ยวไปเดี๋ยว เราไปซื้อพี่ไอติมเลยนะให้งบไม่เกินยี่สิบนะไปน้องเฌอเบ็ทไปเลือกเลยครับ
อะไรนะคะ
ให้งบไม่เกินยี่สิบบาท ไปไปดูเร็วไปดู
ให้เท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบบาทไง ไปครับ
Okay.
นี่ครับพี่ออมเล็ตเขา ไม่ยอมขับรถนั่งรถมากับเรานะเขาเดินออกมานะ รถก็เยอะด้วยอันตรายอีก
อันนี้ได้ไหมอ่ะออเดโออ่ะ
โอริโอไม่ได้ครับมันไม่พอครับโอริโอมัน น่าจะเกินยี่สิบบาทนะ ไปหาอะไรเดี๋ยวเราหยิบหยิบเผื่อไปให้พี่เม็ดแล้วเดี๋ยวเรารีบกลับ แล้วเราบอกว่าเราไม่ได้ซื้อให้พี่เม็ดนะโอเคไหม
Okay.
ให้พี่เม็ดร้องไห้เสียใจนะ
แล้วเราแอบแอบพ่อดัดไว้
แอบข้างไอ้ใช่เอาแจไว้ในรถ โอเคเลือกเลย
เอาอันนี้ได้ไหมอ่ะ
ได้อ่ะหยิบมาเลย โอเคหยิบมาเลย โอเคแล้วหนูคิดว่าพี่เม็ดจะกินอันไหน หนูคิดว่าพี่เม็ดจะกินอันไหน
ไม่รู้อ่ะ
เอาเอาเหมือนกันเอาเหมือนกันไปก็ได้
หน่อยไหมนะ
ไปไป ตอนนี้กำลังเลือกไอติมให้พี่ออมเล็ตอยู่นะครับ คิดว่าพี่ออมเล็ตชอบอันไหน
เอาอันนี้ได้ไหมอ่ะ
อันนี้อันนั้นเกินราคาครับ
อ๋อ ก็เลยเอาไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ เอาเหมือนกันดีกว่าเอาเหมือนกันนั่นแหละเอาเหมือนกันเลยมา อันนี้
ที่ไม่ชอบอ่ะชอบเล็บ
ชอบช็อกโกแลตใช่ไหมโอเคมา
ชอบออเรนจ์
ไปเราไปจ่ายตังค์กันครับเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันนะ หนูจำได้ไหมว่าของหนูอันไหนนะจำไว้นะ โอเค
เราพูดสีเหลืองชุด
โอเคไปจ่ายเงินจ่ายเงิน ใส่ถุงแยกแยกถุงให้หน่อยนะครับ
นี่ เอาเอานี่เหลือพูดสีสีเหลือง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 
โอเคไปครับเดี๋ยวเราไปตามหาพี่เน็ตกันดีกว่าครับถุงเก็บความเย็นใช่ครับ นี่ครับพี่เขากำลังเอาใส่ให้อยู่นะเดี๋ยวเราขับรถไปตามหาพี่เน็ตพี่เน็ตน่าจะอยู่ในหมู่บ้านนะครับไม่ได้ออกมาเราเชเบตรอตังทอนก่อนรอตังทอนก่อน ลืมตังทอนได้ไงเล่า นี่ของพี่ออมเล็ตนะเอาจะแอบไปหลังรถนะ
วันนี้ก่อนค่ะ
โอ้ยไหว้สวยไหว้สวยนางงามนางงามจักรวาลคนต่อไปอีกยี่สิบปีข้างหน้า
อ๋อนี่
โอเคหนูเก็บหนูเก็บตังค์ไว้ก่อนนี่เดี๋ยวเอาจะรีบเอาไปแอบนะ
หนูได้กันด้วย
หนูหนูถือไว้นะหนูถือไว้นะ หนูถือไว้นี่เอาจะแอบในนี้ครับโอจะแอบในนี้นะทุกคน
ถ้าหนูจะถือจานนั้นด้วย
ออมเล็ตออมเล็ตยังออมเล็ตยังไม่รู้นะครับ
ถ้าหนูเสือจานให้พี่เด็กดูด้วย
โอเคงั้นเราขับขับรถไปตามหาพี่ออมเล็ตกันนะโอเคนะ นี่นะครับทุกคนเอาตอนนี้เข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะยังไม่เจอยังไม่เจอพี่ออมเล็ตเลยนะครับเดี๋ยวโอจะค่อยๆขับไปนะ ดูซิว่าพี่ออมเล็ตอยู่หรือเปล่า
อยู่
หนู
ในบ้าน
หนูคิดว่าพี่ออมเล็ตอยู่ไหมเอาว่าน่าจะกลับบ้านไปแล้วเนาะ กลับบ้านงอนตุ๊บป่องไปแล้วว่าไม่ได้กินไอติม นะทุกคน
ถ้าจะไปเนี่ย
เมื่อกี้พี่ออมเล็ตมาแอบแถวถังขยะตรงนี้นะแต่โอไม่ได้ขับผ่านทางนี้นะครับโอขับอ้อมนะ พี่ออมเล็ตน่าจะไปอยู่ในบ้านแล้วแหละโอว่านะ
หรือว่า
ไปไปไปตามไปตามพี่ออมเล็ตกัน
แน่นอน
เอ อ เราจอดรถกันครับ
แน่นอน
นี่พี่เด็ดออกมาแล้วพี่เด็ดออกมาแล้วทุกคน
อันนี้คือของหนู
อ่าพี่เด็ดไม่ได้ไปไม่ได้ซื้อมาให้นะเอาน้องเฌอเบ็ทแกะเลย น้องเฌอเบ็ทแกะเลย แกะสีไหนแกะสี แกะ แกะดูครับดูครับเรามาลุ้น เฌอเบ็ทเอาไม่ซื้อให้แล้วไม่พาไปแล้ว ดูครับทุกคนออมเล็ตอดกินอดกินอดกินอะไรน้องเฌอเบ็ทอะไร อะไร
อันนี้ตอนนี้
อะไร อะไรโอ้น้องเฌอเบ็ทไปบอกพี่ออมเล็ตอ่ะน้องเฌอเบ็ทไปเฉลยอ่ะ โอ้นิสัยไม่ดีเลยวันหลังเอาไม่พาไปแล้ว
ได้ ได้หนูนะให้พี่เม็ดกินไอติมอ่ะ
โอ้ อ๋อไม่อยากให้พี่เล็ตร้องไห้ใช่ไหมโอ้รักพี่มากเลยนะครับผมออมเล็ต
ฮะ
ทำไมไม่ไปคือรถดีๆฮะ
อืม
นิสัยไม่ดีเลยนะเนี่ย
อยากได้รถนี้
ไม่ได้คนไม่ไปไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับอ้าวทุกคนมากินไอติมให้อาโอดูหน่อยเร็วป่ะ นี่นะครับ เฌอเบ็ทอะไหนบอกเอาตอนแรกอาโอบอกจะมารับพี่ออมเล็ตนะน้องบอกไม่ต้องมารับพี่ออมเล็ตหรอกพี่ออมเล็ตเขาไม่ออกมา โอ้ หนีหนีหนีความผิดหนีความผิด
แต่ไม่ดี
เอาตอนแรกอาโอบอกว่าเอาเฌอเบ็ทกลับไปรับพี่ออมเล็ตไหมสงสารพี่ออมเล็ตพี่ออมเล็ตเขาบอกน้องเฌอเบ็ทเขาบอกว่า ไม่เอาเพราะเดี๋ยวเขาซื้อคนเดียวเขาบอกอย่างนี้ แต่เขาก็อยากให้พี่เล็ตกินนะเขาไม่อยากเห็นพี่เล็ตร้องไห้ตอนแรกพี่เล็ตหน้าเหวอแล้วเห็นไอติมน้องมีแค่อันเดียวแล้วน้องกระซิบอะไรก็ไม่รู้ไม่ไม่ได้ยินนะครับโอ้โหเป็นไงอร่อยไหมพี่เล็ต รักกันไหมรักกันแหมกอดกอดกอดกบเกลื่อนความผิด
พี่ไม่เขาพี่แม่ไปสีดำ
อ่ะ อ่ะสีดำก่อนโอ้ยแบ่งกันกินน่ารักมากเลยนะครับผมพี่น้องโอ้โหแต่แต่คนพาไปซื้อไม่ได้กินเลยสักคำเลยอ่ะ
โอ้แต่
แค่เอากินได้ไหมโอ้กินจริงนะกินจริงนะ
นะ
โอ้พอโอกินโอโอชอบแกล้งหลอกกินแต่โอไม่กินจริงๆน้องชิเบตเลยให้พี่เมล็ดถ้าโอกินจริงจะโกรธโอไหม
สลับกันได้ไหม
เขาบอกพี่ออมเล็ตชอบสีดำชอบช็อกโกแลต ชอบจริงไหมไม่ชอบชอบวานิลาเหรอ ไม่ได้หรอกเพราะว่าเพราะพี่ออมเล็ตไม่มีไม่ได้ไปซื้อนะไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับโอเคไหม โอ้โห
เข้าใจแล้ว
แบ่งกันกินแบ่งกันกิน น่ารักจริงเชียวโอเคนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
ใช่โอเค bye bye หน่อยเร็ว
บาย
ความดีๆครับผม
กดไลค์กดแชร์กดให้ใครไม่จะให้แอลเขาไลค์
อุ้ยพี่เนยไปทำอะไรมาฟันขาวเลยอะไปทำอะไรมาครับ
เอาขุดหินปูนว่ะ
ขูดหินปูนใช่ไหมโหโอเคครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ อ้าวหล่นแล้ว